วัน
แม่เก๋กับน้องฟาร์มจะมาทำ
แม่จะมาทอดกุนเชียงให้กรอบนอกนุ่มในโดยไม่ใช้น้ำมันครับผม
กรอบนอกนุ่มใน
สินค้ามาจากนครปฐมเลยครับ สินค้าโอท็อปนครปฐมนะครับ
สินค้าร้านโอท็อป
เริ่มต้นด้วยการใส่น้ำ มีน้ำมันนิดหน่อย
ใส่น้ำ มันต้องนิดหน่อยเพราะว่าจะให้แบบเป็นให้กรอบๆเลย
แม่ไม่ได้ใส่น้ำเยอะเลยนะ ก็คอยหมั่นคนไปเรื่อยๆ ใช้เวลาพิถีพิถันอยู่กับมัน
หลายนาทีเลยเหมือนกัน
ใช่ ก็ไฟอ่อนๆ เนี่ยมันก็เริ่มดูดน้ำไปแล้วน้อง ดูดน้ำมันเริ่มจะแห้งแล้วน้ำมันก็จะเหือดหายไป
ดูดน้ำไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ
แต่ว่าน้ำมันเนี่ยมันออกมาแทนน้องดูสิ
น้ำมันออกมาแทนเลย
น้ำมัน นี่ใสกิ๊กเลย
แม่เก๋ไม่ได้ใส่เยอะๆนะอันนี้มันออกมาเอง
ใช่ครับผม ก็คอยหมั่นพลิกไปพลิกมาไฟอ่อนๆ
ตามไปจนกว่าจะกรอบนอกนุ่มใน
<laughs> น้ำมันก็ออกมาแล้ว
น้ำมันออกมาเยอะเลย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องแม่เก๋ฟันด้วยนะบ๊ายบาย